มึงไม่กล้ามากนะมึงไม่ต้องพูดเลยนะแม่เดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูกนะคือว่าจัดการเลยค่ะมึงหยุดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นหยุดหยุดหยุดค่ะไม่ต้องพูดเดี๋ยวแม่จัดการให้ไอ้หญิงไม่เจอแม่เท่านั้น
ฉันในนามว่านะ ทีเนี้ยไอ้ เดี๋ย ว อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เหลือเกิน มึงเห็นไหมเนี่ยเก่งยันตีนแล้วเนี่ย
แม่ วันนี้เสนอหน้าใส่ขนนกมานั่งชั้นบนเลยนะมึงไอ้โด
ไง
เฮ้ยเฮ้ยคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
เหรอเห็นหน้าคุ้นๆอ้าว
เธอเป็นใครเนี่ย มาชี้หน้าด่าฉัน
แน่ไม่รู้ซะแล้วนี่ค่ะ คุณหญิงหนอดทิ้งน้องน้อย
อืม
ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะในหมู่บ้านนี้
โอ้หญิงหนอดทิ้งน้อยนี่ใหญ่ที่สุดในตลุกดูแล้วเหรอ
ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
ฝากทำไม
จะขอแนะนำตัวให้รู้จัก
ใครเอ่ย
ฉันเองให้นามว่าราชมานพศรีอนุชาของเสด็จพี่อัศนัยเจ้าของแผ่นดินโยนก
ก็คือเจ้า
ถูก
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออ
อา
ู
ด มาเห็นอูฐกูเขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคนหญิงอะไรเนี่ย
หม่อมฉันขอประทานอภัยไหมคะหม่อมฉันไม่รู้ว่าพระองค์เป็นเจ้าหม่อมฉันไม่รู้สมควรรอดเลยค่ะ
อ้าว สมควรตาย ว้าว
เพคะ
ไอ้นำมึงเอาลูกไปเดี๋ยวแม่กูจัดการเอง คุณหญิงเหรอ
เพคะ
หน้าตายังสวยอยู่
เออ
มีผัวหรือยัง
ไม่
ลูกโอ๊ยผัวตาย เมียก็สวยขนาดนี้ผัวไม่น่าตาย ลูกสาวสวย โอ๊ยเดี๋ยวคุณหญิงแป๊บนึง ตะปูใหญ่มันเกี่ยวตะปูเล็ก
เออ
โอ้ยมานั่งคุยอะไรกันอย่างนี้
ไม่มีใครตักกันที่เรือนกัน
คุณหญิง
มึงเข้าใจหรือยังว่าชั้นล่างมันเป็นยังไง
เห็นโขกทุกคืนเลยอ่ะ
เออพระองค์
นี่ ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวเพคะ
อ่ะแล้วคนถัดไปชุดทองนี่ผัวใหม่คุณหญิงเหรอ
ไม่ใช่
ไหนลูก
อันเนี้ยสิงโตหินไว้ตั้งหน้าบ้านค่ะ
นี่คุณหญิง ถามตรงๆลูกสาวชื่ออะไร
ลูกสาวชื่อว่าวาสนาเพคะ
แล้วมีแฟนหรือยังเนี่ย
ไม่มีเพคะโสด
อ้าวไม่มีได้ยังไงล่ะแม่ก็เป็นแฟนผมอยู่
เฮ้ย อย่ามามั่วเว้ย
เออ
ใครยังไม่มีแฟนก็ดีเลยคุณหญิงเพราะฉะนั้นฉันขอวาสนาเป็นคู่แต่งงานจะได้ไหม
เอาไม่ได้
เออ
จะขอได้ยังไงก็วาสนาเป็นแฟนผม
เลือกเอาแล้วกันอยากมีลูกเขยเป็นเด็กวัดหรืออยากจะมีลูกเขยเป็นเจ้าอย่างฉัน
วัฒนาบอกเขาไปสิพูดบางทีมันเป็นแฟน
ก็พูดอยู่เนี่ย
พูดอะไรนะขนาดร้องก่อนยังไม่ร้องเลยเมื่อกี้
พระองค์ท่านเพคะหม่อมฉันนะโตแล้ว
จ้า
อย่าสะกิดสิ สะกิดปุ่มซะด้วย
เดี๋ยวคอยดู ถ้ากูได้เข้าบ้านเมื่อไหร่กูจะเป็นพญาเทครัวได้ทั้งแม่ทั้งลูก
กูต้องโดนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนต่อยก็โดนกระทืบมึงอะ
พระองค์
จ๋า
ลูกสาวหม่อมฉันน่ะก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม
เออ
ถ้าหากว่าหม่อมฉันน่ะจะยกให้พระองค์เลยเนี่ยมันก็จะดูน่าเกลียด
แล้วจะยังไง
เดี๋ยวคนแถวนี้เขาจะไปติฉินนินทาได้
แต่มันก็ต้องเลือกนะคุณหญิง
เอออย่าหาว่าหม่อมฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเพ
นั่งดีๆ มึงนั่งมองอะไร
อ้าว
มองมอง
มองอะไร
ผมก็มองไง
โถ ไอ้บุญนำมึงไม่มีวาสนาหรอกกูจะบอกให้
อืม
มึงไม่ต้องยิ้ม คือว่า อย่างนี้นะเพคะ
อ่ะว่ามา
ถ้าหากว่าใครเนี่ยนะอยากจะได้ วาสนาไปเป็นคู่ครอง หม่อมฉันมีกติกาอยู่ว่าให้เวลาเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ถ้าใครเอาทองหนึ่งหีบมาได้ก็จะยกลูกสาวให้ไปเลยเพคะ
แม่
เจ็ดวันแล้วเจอกัน
เจ็ดวันเพคะ
แล้วบุญนำจะไปหาทองที่ไหนอะ
โชคดีไว้ลูกหมา
หามาให้ได้นะมึงไอ้บุญนำ